ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ ว้ายตายแล้วใครเอาไอติมมาวางทิ้งไว้เนี่ย ไม่ใช่นะคะ มันเป็นไอติมสบู่ที่เราจะมาสอนทำกันในวันนี้ค่ะ วันนี้เรามีไอเดียสนุกๆมาสอนทำสบู่ไอติมแท่งสีสวยน่ากินค่ะ เราสามารถทำไว้ใช้เองเก๋ๆ หรือว่าจะทำแจกเพื่อน เราสามารถชวนเพื่อนๆ หรือว่าเด็กๆ มาทำกิจกรรมด้วยกันก็สนุกดีนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมในวันนี้นะคะ ก็มีไม่มากค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราก็จะต้องเตรียมเบสสบู่สีใส สีผสมสบู่ เลือกสีตามใจชอบ กากเพชรผสมสบู่ หลอดแก้วสำหรับผสมสี ถ้วยกระดาษสำหรับนำเข้าไมโครเวฟและเป็นถ้วยผสม แล้วก็ถ้วยพิมพ์รูปไอติมแท่งค่ะ และแท่งไอติมที่ขาดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราก็จะตักเบสสบู่หนึ่งช้อนใส่ถ้วยกระดาษ แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ ยี่สิบ วินาทีจนสบู่เหลวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผสมสี โดยเราเลือกใช้สีแดง เหยาะลงไปเยอะๆค่ะ เหยาะๆๆๆๆๆ แล้วก็คนจนเข้ากัน เราก็จะได้สีชั้นแรกนะคะ ก็เทใส่แม่พิมพ์ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่แท่งไอติมลงไปนะคะ มันจะยังตั้งไม่ค่อยได้เพราะว่าเบสสบู่ยังไม่แข็งตัวนะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งให้แข็งตัวสักนิดหน่อย เราก็ต้องคอยจับไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็แข็งตัวแล้ว เราก็ปักแท่งไอติมลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอาส่วนผสมที่เหลือที่ติดค้างอยู่ก้นถ้วยนะคะ เราก็เติมเบสสบู่เพิ่มเข้าไปนิดนึง คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ส่วนผสมที่ติดค้างอยู่ก้นถ้วยนี่ก็จะกลายเป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วเราก็ผสมกากเพชรสีม่วงเพิ่มเข้าไป คนให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ ยี่สิบ วินาทีให้เบสสบู่เหลวค่ะ พอเอาออกมาจากไมโครเวฟเหลวแบบนี้นะคะ เราก็มาเทใส่แม่พิมพ์ได้เลยค่ะ เทแล้วก็รอให้เบสสบู่แข็งตัวนะคะ ตอนนี้เราก็มีส่วนผสมเหลืออยู่ที่ก้นถ้วยสักเล็กน้อยนะคะ เราก็จะทำการผสม กากเพชรผสมสบู่สีขาวลงไป ส่วนผสมของเราก็ยังเหลวอยู่นะคะ แล้วก็ เทใส่แม่พิมพ์ จนเต็มถ้วย เสร็จแล้วเราก็จะรอจนสบู่แข็งตัวค่ะ ซึ่งมันจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เบสสบู่นี้จะแข็งตัวไวมาก แล้วเราก็ค่อยๆแกะออกจากแท่งพิมพ์ค่ะ และนี่คือสบู่ไอติมแท่งสีสวยของเราค่ะ น่ากินใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องระวังนิดนึงนะคะ สำหรับเด็กๆ ต้องคอยบอกว่ามันไม่ใช่ของกิน มันคือสบู่จ้า ไว้ล้างมือค่ะ สบู่ไอติมสีหวานนี่นะคะ พอเห็นแล้วก็ชวนให้นึกถึงหน้าร้อน ไอติมน้ำหวานสีแดงนะคะ เจ้าสบู่ของเราเนี่ยทำออกมาแล้วก็สีสวยนะคะ มีสามชั้น เก๋ๆ เริ่มจากสีแดง ตามด้วยสีชมพูอ่อน ผสมกากเพชรสีม่วง แล้วก็มีท็อปปิ้ง เป็นส่วนของกากเพชรสีขาว ดูแล้วก็เหมือนไอติมรสสตรอเบอรี่ราสเบอรี่นะคะ ไอเดียสำหรับทำสบู่สีหวานนี่สามารถทำไว้ใช้ล้างมือ หรือว่าจะทำตั้งโชว์ หรือว่าจะเป็นกิจกรรม DIY สำหรับเด็กๆในช่วงปิดเทอมก็ได้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสนุกกับวิดีโอของเรา ถ้าคุณผู้ชมอยากชมวิดีโออื่นๆจากรายการของเราก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube และกด Subscribe ได้ฟรีนะคะ เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆค่ะ และเราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนของคุณ เพื่อที่เพื่อนจะได้มาร่วมสนุกกับไอเดียของเราด้วย เราขอขอบคุณที่ชมรายการไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ แล้วพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ